เมื่อพี่aereis cos 89 ใน TikTok บอกว่าใครทำผมค่าหัวเหลือ10ล้านใน Rock Fruit ได้จะให้แหวนเงาความบรรลัยจึงบังเกิด
พี่ให้เลย ใครทำได้พี่ให้เลยพี่ดู ไม่มีใครทำพี่จะทำเอง
เมมเบอร์เกมเมนว่าผมโดนละ
<laughs>
เมมเบอร์เกมเมนว่ายัง13
มันไม่โดนอ่ะ ไม่มีคนอยากได้แหวนเงาแล้วนั่นน่ะ <laughs> ดูก็รู้เลยนะ ต้องอ่ะ
ฟอนฟัตเมนว่าเมมเบอร์เกมเต็มที่
อ่ะ อ่ะอ๋อเจ้ามาใกล้ข้าทำไมจะหิวเลือดไม่ได้ตั้งใจจะตีนะจะหิวเลือด เขาไม่อยู่ใกล้อ่ะ
ปังปอนเมนว่าผมจะเอาเงินเอาให้พี่
เรียบร้อย เออจะแบบไงพี่
เมมเบอร์เกมเมนว่าผมโดนรับที่ทำไรลงไป550
พี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวเลือดไม่ได้หิวเลือดไม่ได้โอ้โหแตกขัน
เมมเบอร์เกมเมนว่าเอาจริง
จริงมาจริง ก่อนระยะไกล
ฟอนฟักเมนว่าโดนละ
แล้วจริงก็ออกเซตตัวแรกว่าที่ เดี๋ยวพี่ช่วย ตะกิ้วทุกคน
ปังปอนเมนว่าไม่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  เมมเบอร์เกมเมนว่าเฮ้ยพี่550 27ที่เมนว่าพี่
อะไรอย่าบอกนะว่าค้าของอีกอ่ะอย่าบอกนะค้าของอีกอ่ะ จบเลยนะเนี่ย
ปังปอนเมนว่า stop
พี่กลับมา23 เอ็มละ
เมมเบอร์เกมเมนว่ายัง12
เอ้ย
27ที่เมนว่าเปล่าอะช่วยทำหน่อย
อ่ะฮะ
領域展開。無料空所。
โอ้ยโดนนี่เฉย โอ้โหมันโดนได้ไงวะ skill นี่กูไม่ติดตันนี่ ไหวละ
เมมเบอร์เกมเมนว่าผมได้3
สาม ไปไหนมาเนี่ย ข้างเจ้าของเซิร์ฟข้างแล้วจังหวะนี้ไม่อยู่ละเปลี่ยนตัวละ ฮะ โดนได้ไงวะ ไมค์บ็อกเกม
เมมเบอร์เกมเมนว่าเรียบร้อย
เอแจกข้างขวาสัตว์ ไม่ตกแล้วไหมนะ หนึ่ง อ่ะ อย่าให้มีริเวอร์รูนะพวกแกไม่รอดแน่คอยดู ไหนอยู่ดีพวกแกออกมาหมด ไปปะ
เมมเบอร์เกมเมนว่าผมโดนล่า555
เฮ้ย เอาขอเวลา เอ้ายิงโดนอีกโอ้โหระยะนี้ยิงโดน
เมมเบอร์เกมเมนว่าเรียบร้อย
ไอ้ member นี่มันหลายรอบแล้วนะมัน spam skill รอให้ฉันได้ skill F มาก่อน ไม่รอเซิร์ฟ คุณไทยไหมไม่เฮีย ได้อะไร ไปเกิดใหม่ปะ
ฟังเมนว่ามีหัวใจอาร์มสโตรไหมครับ
มีครับมี
เมมเบอร์เกมเมนว่าผมรอด
ก็เหรอ อ้าวไม่น่า รอดละ
ฟังเมนว่ามีเท่าไหร่ครับ
อ้าว ไม่น่ารอดแล้วล่ะ <laughs> ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
27ที่เมนว่าขอของทำอาร์มตองหน่อยครับ ฟอนฟัดเมนว่าทำไมไม่รักกันไว้ บักกระปอมกาเมนว่าเต็มยัง
ยังครับ
ฟังเมนว่าพีมี เมมเบอร์เกมเมนว่า15ล้านละ55ฟังเมนว่าพี่มีหัวใจขีดวง เมมเบอร์เกมเมนว่าจะไม่มีใครได้แหวนเงา
ไม่รู้นะ
บักกระปอมกาเมนว่าเล่นด้วย
อ่า
ไซโย
อ่า
ผมขอวงแหวนเงาได้ไหมครับ
อ่า
เมมเบอร์เกมเมนว่าผมโดนอีกแล้ว
เรียบร้อย ไอ้
ฟังเมนว่าขอดูหัวใจอาร์มหน่อยครับ
แป๊บนึงครับ กำลังหนุกเลยเฮ้ยพี่ไอ้ทุกคน
ฟัดเมนว่าการอาณาเขตโจโจช่วยอะไรครับ
มันช่วยสตันได้ครับกลาง
27 ที่เมนว่าขอของทำหน่อยครับ ฟังเมนว่าพี่มีสาม
ฮะ ได้พี่มีสาม ไอ้ที่
27ที่เมนว่าของหน่อยพี่ ฟังเมนว่าผมขอ2ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้ครับไม่ได้ เอาของมาแลก
เมนว่าขอบคุณมากครับตอนนี้ได้สิทธิ์ที่2แล้วผมได้เอาไปรังแกคนที่เคยรังแกผมขอช่องเกียรตินะครับ
เฮ้ยจะมีอาร์นอสสะใจกว่านี้อาร์นอสอะสะใจกว่านี้
ฟังเมนว่าพี่อยากได้อะไรหรอครับ
อยากได้โฮไอโฮไอโฮคุไอโฮคุยงเอ้ยโฮโยคุเออไอที่ทำไอเซนบีสอง
สกายโลนวูฟเรียกฟ้าก็ได้เมนว่าแง้มแง้มแง้ม
เงียบเงียบเงียบ อยากได้ฟ้า มันยังตีไม่อยู่นะเว้ย
ฟังเมนว่าผมใช้ไปแล้วอะ
อ่ะอ่ะ จบเลยตีอะไรมา
เมมเบอร์เกมเมนว่ามันเอาผมกันอีกละ เติมไฟเมนว่าสะใจมากครับพวกที่เคยใช้พวกผมสั่นมาตีผม skill ทีเดียวหายเลยครับ
วันนี้เทรดอะไรอ่ะ
เมมเบอร์เกมเมนว่ายัง3
เอามาทำไมกล่องซีเกต ยี่ดวงเคยอยู่แล้ว
เมนว่าผมขอ1ได้ไหมครับ
ขออะไร อะไร ทำอะไร
เมมเบอร์เกมเมนว่าผมออกจากเซฟโซนไม่ได้
เฮ้ยมาหนึ่งมาหนึ่งพวกแกหยุดตีกันก่อนพวกแกหยุดตีกันก่อนพี่สงสัยว่ะหยุดตีกันหยุดตีกันก่อน
พี่สุวามาลีเมนว่าได้เวลาแรกเขตหาง
ใครใครใช้
ฟอนฟัตเมนว่าเดนเทียนแทน
ทิศปีสองบ้าง ไหนใครใช้ทิศปีสองบ้างสักเอ้
27ที่เมนว่าพี่ขอของทำอาร์มตองหน่อย
ยหยุดเวลาหน่อย หยุดเวลาหน่อยหยุดเวลาหน่อยหยุดเวลาหน่อย
เติมไฟเมนว่าหยุดตีกันหยุดตีกัน
อ๋อโอเคตกใจนึกว่าเมื่อกี้ตกใจไงว่าทำไมเอ๊ะทำไมคนนั้นเขาหยุดเวลาไม่ได้ก็งง นึกว่าเป็นเพราะอาร์สตองโอเคอ้าว อ้าวไอ้นี่ อ้าวไอ้นี่
ปังปอนเมนว่าได้
ได้เลย
เติมไฟเมนว่าตอนนี้พี่ใช้ดาบอะไรอยู่หรอ
อานอสครับ <laughs> อานอสครับ น่าจะรู้เรื่องนะ skill นะ
เมมเบอร์เกมเมนว่าพี่555
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะซิด V2 โจมตีพี่ไม่เข้า
เมมเบอร์เกมเมนว่าหัวเกิด
เมื่อกี้เห็นปะซิด V2
ปังปอนเมนว่าไอ3
ซิด V2 ตีพี่แทบไม่เข้าเลยอ่ะ
ผมขอหัวใจอาตองหน่อยพี่
พี่เอาไปแลกพี่อยากเอาไปแลกของทำไม่เสร็จ
ปอนพักเมนว่าหล่อเลย 555 บักกระปอมกาเมนว่าผมมีV3
ฮะอะไร V3 อ๋อ
เติมไฟเมนว่ามันมีของหวังลิ่งไหมครับ 55,555
ไม่มีครับถ้ามีของหวังลี่พี่น่าจะร้องไห้อ่ะ เฮ้ยอาร์มสตองซิด V2 มันไอ้นี่ว่ะซิด V2 มันโจมตีพี่ไม่เข้าอ่ะ ไอ้ skill V อ่ะเมื่อกี้เห็นปะที่โดนเต็มๆเลยน่ะแต่เลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเฮ้ยใครใช้ซิด V2 บ้างอ่ะใช้ skill V หน่อยดิเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาไม่ต้องให้มันติดแอนิเมชันอ่ะพี่จะดูเลือด ใช้ให้ดูหน่อยใช้หน่อยใช้หน่อยพี่อยากรู้มันจะถึงจริงไหม
ฟอนฟาดเมนว่าคนหรือเลย
ที่ไหนวะคนใช้อยู่ไหนหาคนใช้ไม่เจอ เนี่ยเห็นปะเนี่ยดูดิดูดิ ดูดิ นี่ขนาดอ่ะตัวเต็มๆเลยนั่นน่ะ โคตรโกงอ่ะ มันต้องฟาร์มเกาะแคนดี้จนตันเลยใช่ไหมพี่แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าจะฟาร์มเกาะแคนดี้หรือว่าจะฟาร์มอันนี้อะไรวะเกาะอีเวนต์แล้วแต่เลย
ฟอนฟาดเมนว่าแทบไม่ลด
โอ้ย <laughs> เฮ้ย เชี่ยเลย
เติมไฟเมนว่าแพ้ฟาร์มจนของจริงสุดครับ
อุ้ยกด skill พี่ฟาร์มเกาะอีเวนต์อย่างเดียวอ่ะ เรียบร้อยเกิดใหม่คู่ <laughs> เรียบร้อยเกิดใหม่คู่
เติมไฟเมนว่าฟาร์มจนตันเลยหรอพี่
ใช่ครับพี่ฟาร์มจะตัน เฮ้ย
เมมเบอร์เกมเมนว่าสลับของไม่ทัน
ฮะ พี่ขอโทษ อีกคนนึงอ่ะพี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันจะตีนะแต่พี่ขอโทษ มีคนนึงจะมาตีพี่
27 คิวเมนว่าไม้
<laughs>
เติมไฟเมนว่าขอดู stat การอัพหน่อยได้ไหมครับ
อัพ ผลเลือดหมัดดาบตันเอ้ยไม่ดิหมัดดาบ
ปังปอนเมนว่าผมไม่น่ามาตีพี่
หมัดดาบเลือดแล้วก็อะไรวะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ พลังพิเศษอะตันผลไม่ได้อัพเอาง่ายตันทุกอย่างยกเว้นผลอะเอาง่าย เฮ้ยมันไม่ตุยมันไม่ตุยอันนี้ไม่ตุย ไอ้อาร์ตอไม่ตุย skill F อะพี่แค่กดเล่นเฉย
เติมไฟเมนว่าโอเคครับ
เฮ้ย
เติมไฟเมนว่าผมตีแมวได้ของเสริมแมวมันไหม
อ้าว อ้าวทำไมไม่ตุยวะ อ้าวทำไมตุยวะเมื่อกี้ไม่ตุยเลยไม่ใช่หรอ พี่ไม่ตุยนะ
27คิวเมนว่าพี่ครับผมไปแล้วนะครับ
โอเคครับโดนสวนได้อย่างเงี้ย อ้าวไม่เดี๋ยว โดนสวนนะอย่างเงี้ยโดนสวนนะโดนสวนนะ บอกแล้วอย่าให้พี่เปิดอาร์ตอแค่นั้นแหละ
เมมเบอร์เกมเมนว่ามันก็เกิน 555
เออมันถึกมากเลยอ่ะมันถึกแบบถึกจริงๆอ่ะ
เติมไฟเมนว่าผมตีบอสแมวได้ของเสริมแมวมามันดีไหม
ดีครับดีมากด้วยดีแบบโคตรดีอ่ะพี่ก็ใช้อยู่เนี่ย โดนตั้งต่อนะจ๊ะ เรียบร้อย คนนี้ไม่ตีพี่เนาะพี่ไม่ตีหรอกถ้าเกิดเปิดพี่เมื่อไหร่เองโดนแน่ อย่าเข้ามาใกล้พี่ได้ปะ ไม่ที่บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ไม่ใช่นะกลัว skill มันโดนนั่นแหละ เฮ้ย เราเล่นแต่เราไปไกลแล้วเราอ่ะ พี่มีมุกเกนนะเว้ย เฮ้ยพี่อยากลองอย่างหนึ่ง skill X ของซิด V2 มันสามารถหยุดจุดไอ้นี่ได้ปะเออมัน อ๋อ ยังไม่ทันได้ใช้เลย มัน drop ยากไงใช่มัน drop ยากเอ้ยทำไมดูดีจังวะพี่ตีตั้งหลายตัวก่อนจะ drop จะบ้าตาย เฮ้ยโทษ พี่จะตีคน แกไม่รอดแล้วเมมเบอร์ แกไม่รอดแล้วอยู่กลางวงขนาดนั้นอ่ะ
เมมเบอร์เกมเม้นว่าเอาละ
<laughs> แก้ทาง อะไรปะ
ฟอนฟัดเมนว่าทำไมมันไม่อ่าน
มันไม่คืออ๋อ
เมมเบอร์เกมเม้นว่า13ละ
อะไรอ่ะพี่ครับยังทำพี่หนุ่มได้อยู่นะครับได้อยู่ครับพี่หนุ่มยังทำได้อยู่แต่แค่ไม่มีของให้ทำเนี่ยถ้าไปหาซื้อของน่าจะได้พี่กลับมา25M แล้วนะ
เติมไฟเม้นว่าแบบมันรวมอนิเมะมันสนุกดีนะทำไมคนเล่นน้อย
จริง แบบมันไม่ค่อยดังครับ อ่ะจริงป่ะมันถ้าอยากให้แบบดังจริงๆอ่ะมันก็อยากให้ดังแหละแต่ว่ามันกลัวติดลิขสิทธิ์ไง มันกลัวแบบเดี๋ยวแบบบินได้อ่ะถ้ามันติดลิขสิทธิ์อ่ะ ไม่ใช่เลยนะคือมันมีโอกาสติดลิขสิทธิ์ไงถ้ามันดังมากกว่านี้ ที่ดูแต่ละตัวดิ
เติมไฟเม้นว่าเงียบๆแบบนี้ก็สนุกดี
เออเยอะๆนี้ก็สนุกดี เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะไม่เคยเห็นอ่ะคืออะไรอ่ะ อ้าว อ้าว
เติมไฟเม้นว่ารีเซิร์ฟไฟก็เจอแต่คนเดิมๆได้รังแกตลอดเวลาเลย 5,555
อ้าว ที่ต่อให้โดนดิดเลย อะไรอ่ะคันอ่ะมันคันมากเลยนะตองกินอัว คันอ่ะนี่คันมากเลยอ่ะ คันมากเลยอ่ะ คันมากเลยอ่ะ
ฟอนฟัดเมนว่าแบบมันเบียวเกินเลยไม่ดัง
คันอ่ะ จะเอาเอ้ย
เติมไฟเม้นว่ามันเวลตัน5ล้านใช่มันพี่ ตอนนี้ผมเวล1ล้านแล้ว
ใช่ ใช่ครับเวลตัน5 ล้าน
เมมเบอร์เกมเม้นว่าแตกเลย
เวลตันบวกกับอัพกับแบบใช้อัพซองโหบอกเลย โอ้ยมันบั๊กอ่ะอันนี้มันบั๊กอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะมันบั๊กอ่ะ งั้นพี่ขอมอบไอ้อันนี้ก่อนแก่พวกเองก่อนพี่จะไปแล้วกันนะ พี่ขอมอบให้ก่อนที่พี่จะไป พี่รู้ว่าทุกคนต้องการ
ฟังตอนเมนว่าไม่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  เติมไฟเมนว่า AFK กว่าอีเวนต์1คืนมันจะดังไหม
ไม่รู้ดิ
เมมเบอร์เกมเมนว่าพี่ ฟอนฟัดเมนว่ามันคนจรจัดครับพี่ใช่
อ่าฮะพี่ใช้อาร์มสตอง บึ้มสนักแกน่ะ
เติมไฟเมนว่าพี่
บึ้ม
AFK กี่ชั่วโมงละ
พี่ AFK 3 ชั่วโมงครับถ้าใช้อาร์นอต
เมมเบอร์เกมเมนว่าสรุปไม่มีใครได้แหวน 555
ใช่สรุปไม่มีใครได้